สวัสดีครับ คลิปนี้ยังอยู่กับรถดำโซนศรีสะเกษนะครับ ทีมงานสอจิตประเสริฐ รถแรงๆเลยครับเขตนี้นี่ สอจิตประเสริฐ ลงแพ็คคู่ครับคันเล็กกับคันใหญ่เลย โอ้คันนี้ตูดสั้นครับ โอ้เล็กกว่าพักพวกเลยคันนี้นี่ เอา โอ้โหเรียบร้อย โอ้ ครึ่งล้อเลย เอาไง ดันท้ายได้ไหมไม่ได้ด้วยรถขุดอยู่ฝั่งซ้ายด้วย ดำไหมดำก่อนไหม ครึ่งล้อเลยอ่ะ เดี๋ยวเอาคันใหญ่มาดันท้ายครับ คันเล็กไม่น่าได้แล้ว รถเยอะมากครับ รถดำน่าจะ20-30 คันแล้วมั้งเนี่ย ประมาณ 7-8 ทีมครับ ช่วงนี้กำลังระดมแข่งกับฝน ก็ครึ้มๆมาแล้วครับเห็นนู่นอะดำๆอ่ะ <laughs> น่าจะฝนแหละ เอา โอ้รถห้างครับรถห้าง ทางขึ้นเนืดๆเลย เอาพี่ใหญ่ สะกิดท้ายหน่อย เอาลุย โอ้ อู่ช่างยาว โอ้มีเครื่องเสียงด้วยคันนี้เนี่ย อ๋อครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว เขตนี้ตกทุกวันครับ ไปดูฝั่งพี่ใหญ่หน่อย ไม่มีที่ยืนแล้วเนี่ย แคบจัด โอ้สุดบูมเลยอ่ะ อ๋อจัดราวไฟมาด้วยยังรอเลยอ่ะ เล่นแต่ SK 200ครับล้วนๆเลย ไม่มีรุ่นอื่นฝั่งนู้น <laughs> ฝั่งนู้นก็200ครับ มีน้องเล็กอยู่คันเดียว135โอ้ฟ้ามืด ไม่น่ารอด ลมมาแล้วครับ หลายร้อยไร่เลยเนี่ย อีกประมาณไม่ถึงเดือนก็น่าจะเสร็จครับ เลยครึ่งหนึ่งแล้ว เหลือนิดเดียว เต็มเรียบร้อยครับ นั่นแน่อันแน่ ฝาข้างดำหมดแล้ว โอ้ มาแพ็คคู่ครับงานนี้ โอ้ยืนท่านี้เลยเหรอ โอ้ถอยหลังนิดนึงเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย เอา โอ้โหเรียบร้อยครับ ไอ้ยะโอ้แรงแรง แน่ โอ้บังฝุ่นโหด โอ้ ตอนเดียวครับ อ๋อด้านหลังไม่มีบังฝุ่น ระดมครับก่อนที่ฝนจะลงเม็ด อ๋อลงฝุ่นหน้ายังโหดเลยอ่ะ เรียบร้อยครับ ไกลเต็มแล้วครับ เอา โอ้ ดินยังหนืดเลย โอ้รถห้างรถห้าง ยาวมาลูกพี่ยาวมา ชมแพ็คคู่เลยครับ ฝั่งนู้นเต็มก็เดินมาฝั่งนี้ ไป โอ้โหดับเลยครับ ยังเหลืออีก2ทีมฝั่งนู้นครับ ได้เจอกันแน่นอนครับเดี๋ยวคลิปหน้า ใกล้เต็มแล้วครับฝั่งนี้ เอาลุยครับ โอ้โห เอามาดูรถลอยอีกรอบหนึ่ง ที่ไปเทก็ น่าจะประมาณไกลประมาณกิโลหนึ่งได้ครับ จากบ่อไปที่เท ที่เทก็มีรถขุดของท่าทรายรุ่งอรุณครับ รถใหม่ของท่าทรายเลย แต่ไม่ได้ไปดูหรอกทางเข้าแคบเกินครับ แคบมากเลย ดินสมองเนี่ย เกือบจะเป็นกะทิแล้วดิน โอ้ดินตรงนี้ทำไมแดงแปลกๆ สีแดงเลยอะ ใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้ว ฝั่งนี้อัดไม่ค่อยเยอะครับแค่ครึ่งกล่อง เอา ลุยครับ โอ้บิดคันเร่งเลย มาตรฐานมาตรฐาน เอาแล้วคนกระแรงรถกระแรงทีนี้เอา ไปกันได้ครับ